สวัสดีครับมาชมตำหน่อยของวันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งมกรา นะครับเนาะวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งนะครับเนาะเริ่มใหม่นะครับเนาะเมื่อก่อนบ่ได้บ่ได้คำนวณเนาะครับเนาะบางวันที่สามสิบเอ็ดเนาะอันนี้ตั้งแต่วันที่สามสิบเนาะครับเนาะปีนี้เริ่มใหม่ก่อนเนาะครับเนาะบันทึกไว้ปีนี้สามน้อยเนาะที่หนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ฟาดหัวกันแล้วมันเล่นอย่างไม่
เดือนหนึ่งหกเก้านะครับเนาะอ่าเริ่มใหม่สูตรเรายังปังๆอยู่เนาะมันออกเก้าหกศูนย์ห้าแปดน้อยๆปกติเนาะครับเนาะได้ห้าสี่สามสองเนาะครับเนาะหกห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะสิบสามบวกสามเนาะครับเนาะได้หกหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเท่าไหร่นะเก้ามันจะชนกันอยู่ตรงไหนเก้าลดลงเป็นแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่มันจะชนกันอยู่ที่สี่สี่แปดเก้าศูนย์ ชนที่แปดเก้าศูนย์มา แปดเก้า นะครับเนาะ แปดเก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามแปดสี่แปด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับเนาะ เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่นะครับเนาะ นี่เนาะสามน้อยสามน้อยเก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่หนึ่ง สอง หนึ่งสี่
แล้วมาเมาอ่ะคือของเราอยู่ เมาคือรถเดิน
สามสี่นะครับเนาะ
ว่าใกล้สุขภาพหัวกันแล้วมุดได้เลย
ถามว่าเน้นตรงไหน หน่วยปกติเน้นเนาะครับเนาะ ติดสี่ นะครับ ติดสี่ติดศูนย์ติดแปด
เอา
นะ
ซอยเปลี่ยน
สำหรับหน่วยปกติเนาะวงไว้เนาะครับเนาะ วงให้หน่วยปกติ นี่เนาะ หน่วยปกติเอาที่วงเนาะครับเนาะ มาฟังคำเตือนเนาะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดสร้างมาเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะบ่ได้ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ ก่อนสินำไปใช้พิจารณาให้ดีเนาะครับเนาะ ขอให้ปังๆเนาะครับเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบแหน่เด้อครับ